พี่น้อง หาเห็ดไม่ได้แล้วก็สิล้างแกงได้อจ้าพี่น้องจ้า นี่เด้อผู้ล้างเห็ด
เก็บมาแล้วก็มาล้างคือเก่าพี่น้อง
อ้าวบ่ล้างไผสิล้าง
มีคนล้างให้มีเวลา
บอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาล้างเห็ดให้ยายก่อน
มาล้างโทษแน่พี่น้อง แล้วก็มาตักไปกิน
ได้หลาย
ตัวนี้เห็ดทานขาวนี่ เห็ดละอันนี้ก็หลายๆอยู่พี่น้องนี่ ยังก็ใครล่ะ
ถ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องยายษรนึ่งข้าวอยู่
เห็ดละโงกบ่
เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกปาดได้ไหมยังคนหนึ่งอะมูมับมูมับเนาะพี่น้องของแพงๆเนาะพี่น้อง
ปาดให้
เดี๋ยวยายษรนึ่งข้าวอยู่เด้อนี่ ยายษรนึ่งข้าวอยู่จ้าเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยก็แกงเห็ดนะคะ สวัสดีจ้ะ มา นึ่งข้าวแล้วก็สิแกงเห็ดเด้อพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อจ้าเบิ่งเหือแตกเหือแตนอยู่นี่ นี่ยายษรตำบักพริกกันแหละแต่ยายกรมาท่านเก็บผักติ๋วเนาะคนผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แวะกลับไปวันนั้นไปเก็บผักติ๋วยายกร
อะไร
เออน่ะ
ปักเดียวอันนี้นั่นบ่
ให้ปาดเบิ่งเห็ดอันนั้นเบิ่งเห็ดเห็ดละโงก
อ๋อมันบ่
ย่านบ่นั่นมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ มันมึนอยู่แล้วนั่นพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองยังว่านั่น
เอาเหลือง
ยายษรนี่ปาดเพราะว่าผู้หนึ่งเขากินเพิ่นก็สิตักบ่มับไปเบิดนะอย่าให้มันติดกันเด้อ
เดี๋ยวจะไปกินคู่กัน
เออเออ
8 ดอกคนใด มานี่เราก็จะไปปั้น
เอาออกจากหวดแล้วพี่น้อง
อันนี้นะ
ใส่หม้อไว้แล้วเดี๋ยวจะไปกินแล้วก็ข้างหม้อแกงล่ะ ข้างหม้อแกงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวรอแต่เห็ดมาใส่จ้ะ พี่น้องเอาใส่ละเด้อ ไก่จะเดือดแล้วจ้า มื้อนี้หม้อใหญ่ได้จ้า <laughs> มันได้หลายนะเลยหม้อใหญ่ โอ้ยพี่น้อง แดงจริงคือ <laughs> เห็ดแดงที่น้องมันจังแดงเนาะพี่น้องเนาะ ปดลงหลังลงล่างอะเด้อบาทนี่ เอาผักติ๋วมาใส่ละพี่น้อง แสบมานัวนำกันเด้อจ้า เห็ดละโงกเห็ดแดงเห็ดผึ่ง เห็ดคุณโลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดมนุษย์เลยพี่น้องจ้า สุดยอดอีหลีแซ่บอะหรอ มื้อนี้ก็ตักข้าวมารอถ่ายกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายเด้มื้อนี้เห็นบ่ นี่ โป๊ะเชะเลยพี่น้องเอ้ยก็แม่นเด้อมาเด้ออยู่บันไดก็ได้อยู่ต่างประเทศ อยู่ออสเตรเลียอยู่มาเลเซีย มาเด้ออีหลายคำมาเด้อมากินน้ำยายเด้อ คุณยายทั้งหลายเอ้ยถ้ามากินข้าวกับยายษรเด้อนี่แกงเห็ดแซ่บๆเด้อ ใส่ผักอีตูได้ละคนหน่อย ข้าหน่อยใส่ได้เด้อ แซ่บๆๆเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ หอมบ่พี่น้องหอมบ่ นี่ น้อยมาเอาถ้วยมาใส่ได้หน่อยเอ้ย นี่หน่อยพ้นทิพย์ เสร็จแล้วจ้ะ ไปพี่น้องกินนำกันบัดนี้ ยายกรถือหม้อแกงมาแล้วมากินให้น้องสาวหละ เด้อพี่น้องมาเด้
กินได้เหรออ้ายอ้ายหิวข้าวบ่นี่
อ
ฮะ ฮะ
มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง
กินแกงเห็ดเด้อ นี่เห็ดทาน เห็ดทานเด้อนี่ เอาใจผัวเป็นว่าเอาใจเป็นดินตัว
มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สดแกงเห็ดนำกันเด้อจ้ะ สอนก้างมือเด้อ
มีพักไง
กินแล้วก็เทียม
ร้านเด็ดเราสาบเสือไม่ได้อยากกินอยู่สองสามใบทำเมื่อคืนเร็ว
ไม่เหรอ
สาบเสือน่ะเอาไหมสองสามใบ
ผู้ใดขายสมตำ นี่
บักอันนั้น ลูกก็ได้ก็ โอ้แสบแห้งเลย มาสดมาสด โอ้ยพี่น้องแซ่บ
สดๆร้อนๆไม่ได้ค้างคืนเลยดิออกจากดินใส่หม้อแกง
เก็บมาเดี๋ยวนี้แกงเดี๋ยวนี้
เขาก็ฮ้อนแป้งก็ฮ้อน
แกงหยวกเลย
วิญญาณเห็ด
แกบอกถือมาอีก ป้อนมาเดี๋ยวป้อน
น้องหมดเอากระติกออกเอากระติกออก
มาโย
นะพี่ไหนนวลมั่ง
แสบบ่เยอะนี่จะมาพากันปะ แกงเห็ดนะ ยาสอนเห็ดกับยาสอนก็แสบก็พี่น้อง
เอา ไปยัง
แซ่บนับนับตามภาษา
แซ่บอีหลี แก้มเขาไปหาหน่องหน่อย เด้อรอกับหากัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ยลาบกินข้าวเหนียวกินแบบเป็นอาแกงไล่เอาเลยเด้อ ลาบข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวแบบเป็นตักแกงลาดเลย
มามามา คนนึงกับหิวแห้งคนนึงก็ไปสื่อสมตั้มเนี่ยเอา
กินข้าวเหนียวเป็นว่ากินข้าวเจ้าเนาะสู ลาบข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวลาดแกงเลย
จานแบนมันนิ่ม ข้าวเหนียวกับพริกป่ะไม่ไปดอก
ไม่ชายตั้มตั้มแก่เมียมันตั้ม เมียผัวตั้ม
ใส่ก็ยังใส่
งานเริ่มแถววันนี้นะ
มันใส่ผงชูรสหลายๆเนาะ
ตำเพื่อน
เออหลายแล้ว
มาไปโจมตีเขาให้ตีเยอะเลย
เมียมัน ตั้มแซ่บ
ใช้ปลาแดกกันเครื่องกระปุกกันไหมเฮ้ยเอามาแก้วนี่ มาชีวิตบันๆนะมา กระปุกกันไหม
มาแล้ว
พี่กุ้งออกไปแล้วบอก มันก็ไปอย่างนั้น
เราก็จะถวยไปหน่อยตักแกงเลย
เออตั้ง
มาตะกี้ข่าวสารนะพี่น้องเอ้ย
ใส่
ผักมี พี่น้อง นี่กับแกงหวกนะพี่น้องนี่แกงหวก แกงเห็ด ส้มตำ ข้าวเหนียว ปลาร้าบ้อง พี่น้องมามามา โอ้ยอย่าสอนเหือแตกเหือแตกเลย
เมื่อละว่าบ่ฮู้ได้อีกเนาะอีแอวตัวมันปากกันหา
มันน้อยๆนั่นละขนาดน้อยๆถึงหมูมาละ
เออเรื่องกันว่า
มาพี่น้อง
มันไม่ยาอยู่แล้วก็
พุ่น
เจ้า
โซไฟอยู่พุ่น
วันมันน่าจะบ่เผ็ดตัวนี้
ใช่
ให้ละตั้ง
กินกินเลยยายแกงเห็ดแซ่บ
กับว่าอันนี้
นั่นข้าวเหนียวห่อนๆกินกินกิน
บุญน้ำล้างมืออยู่ ไป
นั่นมาเปิดน้ำล่าง
เออล้างอย่างมันเดินบ้านมากิน
มาแต่ลงมาเรื่องของอันหลังมาว่ากันเลยว่า
นี่ย่าจะนั่งลงปองนี่
อันนี้
แล้วตั้งหาเฮ็ดแต่บักเวนเอาไว้สองดอกโอ้ย
มันไปหาน้ำแข็งมาสันดอกสิไปใส่น้ำกิน
ฮ้อน
เอาไว้จะเจียบไปเห็นหยังเอาไว้อันนี้
น้องผัด
จากย้ายเราไปขอบ้านเราข่าวมากมันไม่จังได้กิน
ส้มน้ำส้มเหล้ากันละพัดจะไทย ไล่เอ้ยสมสม หวานหวานบอกว่าถือ
ซื้อไปเฮือนนี่โปมันเขาไปลักตัดเอาอีกแล้วบ่
ผักขาพี่น้องมุมงามคัก
ไม่อันนี้
5 บาทบอกให้มา
5 บาทพี่น้อง
5 บาทซื้อ 2 วัน
เป็นยังตัวนี้ที่จะอยู่กองมาผีมัน
โอ้ย
คนไม่อยากเข้ากล้อง
เฮ็ด คุณไม่อยากเขาก็
ไม่ได้ก่อนนะ
เห็นไหม
เอา
เห็นไหม
เอาหอดแกงหอด
เฮ้ยแกงเห็ดบ่เลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้จ้ะ
เอานี่เก็บ มันไปรอบางมันให้น้ำหมากหางหกดอกหาดอกให้หกดอกดอกน้อยๆแล้วก็ดอกเม็ดปวกดอกนึงเอามาค้างไว้ในงาใหม่มันเอาไปไหน มันทางออกมาอันนี้นะ ออกมาทางศาลาเนี่ย
โอ้ข้ามา
ทางออกมาศาลาเนี่ย
เออ
เม็ดปวกดอกนึงเกิดอยู่ ไม่เอา
คือบ่มาเหรอ
เอามาอย่างไรคน
โอ้ยแล้วปัวมือนั่นแหละซ้อมมาห้าไปเก็บหนังก่อน
มันออกในหนทางนู่น
มันทางอันห้องสาบ่
เออหนทางสาม
สอง สองตา
แล้วเอาจีออกมาหน่อยแล้วก็สอนมันบ่เห็นมาสอนให้ปวกคุณว่ามันขึ้น
ตามเอามาไว้ให้ มีช้อน
มือไปขันยามากนะ
นะ
โอ้ย
บ่ได้กันไปยัง
สอบก็แซ่บกินน้ำ
มีแกง
เหนียว
ก็แซ่บ
หัว
ก็อยากมันสิมาเร็วมันสิมาเอาประเทศใดนี่
ก็อยากเนี่ย
มือไปใส่
ถ้ารถไปตลาด
บอกกูสั่งมาซื้อของมาให้กูเนี่ยกูไปเฮ็ดยามใดว่าแต่กูสิเฮ็ดมื้อแลงมื้ออื่นบ่
แล้วก็หูตัวมึงเสร็จจังเลย
คือแม่งาน
เฮ็ดอีหยัง
แก้มกับเขา
โอ้
โอ้ยหมาแมวนี่ก็ได้เนาะ ยับกลับไปผมไปนั่งกินโซนเห็ด
ไปสดไปสด
อยากให้มันระบายท้องเนาะ
เฮ็ดแต่ยายผลขนาด
ที่ไทยค่ะ
นั่งน้ำมึง
หอมตั้ง
โอ้ยอีห่านี่ท้องอึ้งลึงมันนอนยังอยู่นี่หรอกเว้ย
น้ำ
มันยังจะท้องปุ๋ยเลยมันจะเต็มกระสอบปุ๋ย
โอ้ย
อย่างก็แดงๆมันเหงาไม่เหงาอยู่มั้ง ลูก สาวงานลูกงานสื่อ
โอ้ยบ่มีเขาก็ต้นยังบ่ไปเห็นหัวมันใหญ่
มา ก็แกงเห็ดเลย
ได้ยาสมหงก็จะตั้งสมหงยา
เอาง่ายหน่อยเก็บ
เอาตัวสั่ง
เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวนั้นก็แห้ง
กินซ้ำไปโพดซ้ำไปสาม
ยายมันเป็นอย่างไร
แล้วเพราะว่าในโคกเขาก็มีนะ
เอา
กินทรมานเจ้าของเลย
เอาเพชรดอกเอาเจ้า จำจำจำน้อย
ไปว่ากับเขาบ่ได้บ่อยากได้ยังได้ยังมากันกินแล้วก็กินหยังแล้วก็ขึ้นไปเลย
มีบอกไปขาย คือบอกมาเลย
ๆบอกเออคืองาน
อันนั้นที่เราขายของเสนอ30
ซื้ออร่อยเท่าไหร่ อร่อยเท่าไหร่
หลายสามสี่สามตัว กำลังกลางปลาแซลมอน
ซื้อเป็นโลเลย ซื้อมาซื้อมาเลย
กลางปลาแซลมอน
มันจะห่อนแห้ง
ถามเขาว่าเขาซื้ออะไรเขาเฉลี่ยกัน
เขาสิมาขายเป็นเรือเขา เอามาให้เป็นเรือ
ไป
ตกไปเท่าไหร่เนาะ
ทดสอบ
เอาด้วยกันแต่แบ่งเอา
ก็เลยว่า
นั่นแหละ
ก็ท่อ
สิมาขายจังไดมาขาย
ของไผ
โอ้โหเขาซื้อมา
นี่
แต่ยังว่าให้ถามเขา
เนอะ
มันเศรษฐี
ซื้อหมองไหน
ที่เสียชีวิต
เอ๊ะ
บอกว่าเฮือนเศรษฐี
ยาย
บอกไปไหนเพราะว่ามันลงอันนี้ ว่าเศรษฐี
ว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยกินเปล่าๆก็เบา
แล้วก็ลูกก็ลูกไปนั่น
นะ
ของเราจะ110 บาท
พี่น้องให้เพิ่นกินให้อิ่ม
แล้วก็อหย่างปลาแซลมอน หนังปลากรอบแซลมอน
แค่นี้เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนเด้อ
เลยบอกเพิ่นว่าเอาไปไปวางไปเลยที่ว่า
ข้าวเหนียวกิน บ่เคยกินข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องบ่แม่นลูกข้าวเหนียว
<laughs> ลูกข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
อัน